คำถามที่ตามมาคือทำไมผลกระทบภายนอกถึงทำให้เกิดความล้มเหลวของตลาดเกิดขึ้นนะคะ เราจะพิจารณาสองกรณีด้วยกันนะคะ เราจะแยกพิจารณาว่า ถ้าในระบบเศรษฐกิจเกิดผลกระทบภายนอกเชิงลบเกิดขึ้น ทำไมผลกระทบภายนอกเชิงลบจึงทำให้เกิดความล้มเหลวของตลาดแข่งขันในการจัดสรรทรัพยากรเกิดขึ้น ส่วนหัวข้อที่สองเราก็จะพิจารณาถึงผลของผลกระทบภายนอกเชิงบวกว่าเมื่อระบบเศรษฐกิจมีผลกระทบภายนอกเชิงบวกเกิดขึ้นทำไม ผลกระทบภายนอกเชิงบวกจึงทำให้เกิดความล้มเหลวของตลาดนะคะ มาดูส่วนแรกนะคะ ถ้าเกิดในระบบเศรษฐกิจเกิดผลกระทบภายนอกเชิงลบเกิดขึ้น ผลกระทบภายนอกเชิงลบทำให้เกิดความล้มเหลวของระบบตลาดเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ สมมุติสถานการณ์ตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดผลกระทบภายนอกเชิงลบก็คือน้ำเสีย การที่โรงงานนะคะ สร้างผลกระทบภายนอกเชิงลบให้เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจนั่นคือโรงงานปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำ เราจะพิจารณาผลกระทบภายนอกเชิงลบที่ทำให้เกิดความล้มเหลวของระบบตลาดโดยใช้กราฟนะคะ โดยให้แกนตั้งคือ cost กับ benefit แกนนอนก็คือ Q Q ที่นี้ก็คือผลผลิตที่เกิดจากโรงงานหรือ output นั่นเอง โดยต้นทุนในการผลิตสินค้า Q ของโรงงานนะคะ สะท้อนด้วยเส้น marginal private cost เอ็ม พี ซี เราสมมุติให้ยิ่งโรงงานผลิตสินค้ามากขึ้น ต้นทุนส่วนเพิ่มของภาคเอกชนหรือของโรงงานก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น ดังนั้นสมมุติให้เส้น marginal private cost คือเส้น เอ็ม พี ซี สีเขียวตามรูปกราฟ ขณะเดียวกันนะคะ ยิ่งผลิตมากขึ้น marginal benefit ของสินค้าก็จะยิ่งลดลงตาม law of diminishing return เพราะฉะนั้นประโยชน์ส่วนเพิ่ม หรือ marginal benefit คือเส้น เอ็ม บี สีแดงตามรูปกราฟ ดังนั้นถ้าให้โรงงานตัดสินใจในการผลิต โรงงานก็จะทำการผลิตเพื่อให้ได้กำไรสูงสุดณจุดที่ marginal benefit เท่ากับ marginal private cost หรือจุดที่เส้น เอ็ม บี ตัดกับเส้น เอ็ม พี ซี ที่จุด อี หนึ่ง ตามรูปกราฟนะคะ ดังนั้นโรงงานก็จะผลิตสินค้าจำนวนเท่ากับ คิว หนึ่ง แต่เนื่องจากว่าโรงงานผลิตสินค้า Q โรงงานนี้เมื่อผลิตสินค้า Q ออกมา มีการปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำ ทำให้คนรอบข้างได้รับความเดือดร้อนนะคะ เกิดผลกระทบภายนอกเชิงลบเกิดขึ้น การปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำ ทำให้น้ำในลำคลองเกิดการเน่าเสีย คนรอบข้างได้รับผลกระทบจากที่เคยใช้น้ำได้ จากที่เคยได้ประโยชน์จากแม่น้ำลำคลอง ก็สูญเสียประโยชน์ตรงนั้นไป ชาวประมง ชาวบ้านที่เคยจับสัตว์น้ำในแม่น้ำได้ ก็ไม่สามารถจับสัตว์น้ำได้ การปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำทำให้เกิดผลกระทบภายนอกเชิงลบเกิดขึ้น ถ้าจะบำบัดน้ำเสียนะคะ ต้นทุนในการบำบัดน้ำเสียเราจะเห็นได้ว่าถ้ายิ่งโรงงานผลิตสินค้ามากขึ้น น้ำเสียที่ปล่อยลงสู่แม่น้ำก็จะยิ่งมากขึ้น เพราะฉะนั้นต้นทุนส่วนเพิ่มในการบำบัดน้ำเสีย เราให้แทนด้วย marginal damage cost หรือเส้น เอ็ม ดี นะคะ โดยที่โรงงานยิ่งผลิตสินค้ามากขึ้นเท่าไหร่ ต้นทุนส่วนเพิ่มในการบำบัดน้ำเสียก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเส้น marginal damage cost หรือเส้น เอ็ม ดี นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเส้นสีม่วง ตามรูปกราฟ นั่นคือถ้าเกิดโรงงานไม่ผลิตเลย ก็จะไม่มีต้นทุนในการบำบัดน้ำเสีย แต่ถ้ายิ่งผลิตมากขึ้น ยิ่ง คิว สูงขึ้น ต้นทุนส่วนเพิ่มในการบำบัดน้ำเสียก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของเส้น marginal damage cost จึงมีความชันเป็นบวกตามเส้น เอ็ม ดี สีม่วงตามรูปกราฟ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เราจะเห็นได้ว่าเมื่อโรงงานผลิตสินค้า Q ออกมา ต้นทุนของสังคมโดยรวมจะประกอบด้วยสองก้อน คือต้นทุนในการผลิตสินค้าของโรงงาน สะท้อนด้วยเส้น เอ็ม พี ซี Marginal Private Cost และต้นทุนในการบำบัดน้ำเสียนะคะ Marginal Damage Cost เพราะฉะนั้นต้นทุนทั้งหมดในการผลิตสินค้า Q ของสังคม ก็คือ Marginal Private Cost บวกด้วย Marginal Damage Cost ต้นทุนก้อนนี้เราเรียกว่า Marginal Social Cost นะคะ หรือต้นทุนส่วนเพิ่มทางสังคม Marginal Social Cost วิธีการพิจารณาก็คือณ Q ใดๆ เราก็เอา เอ็ม พี ซี บวกด้วย เอ็ม ดี คุณก็จะได้ Marginal Social Cost ออกมา เพราะฉะนั้นส่วนต่างในแนวตั้ง ระหว่าง Marginal Social Cost กับ Marginal Private Cost ก็คือ Marginal Damage Cost นั่นเอง หรือระยะทางส่วนต่างในแนวตั้งระหว่างเส้น เอ็ม เอส ซี กับเส้น เอ็ม พี ซี คือค่า เอ็ม ดี นั่นเอง ดังนั้นเมื่อต้นทุนในการผลิตสินค้า Q ของสังคมตอนนี้คือเส้น เอ็ม เอส ซี จุดดุลยภาพ เราจะเห็นได้ว่าถ้า firm ผลิตสินค้าจำนวน คิว หนึ่ง Marginal Social Cost ในการผลิตสินค้า คิว หนึ่ง สะท้อนที่จุด F Marginal Benefit ของสินค้า คิว หนึ่ง สะท้อนที่จุด A เราจะเห็นได้ว่า Marginal Social Cost สูงกว่า Marginal Benefit เกิดการขาดทุนส่วนเพิ่มเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นโดย common sense แล้วนะคะ สังคมจะต้องลดการผลิตสินค้าให้น้อยกว่า คิว หนึ่ง โดยถ้าเกิดสังคมผลิตสินค้าน้อยกว่า คิว หนึ่ง ที่ระดับ คิว สอง ในระดับ คิว สอง เราจะเห็นได้ว่า Marginal benefit สูงกว่า marginal social cost เกิดกำไรส่วนเพิ่มเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะขยายการผลิตนะคะ ดังนั้นระดับการผลิตที่เหมาะสมของสังคมก็คือจุดที่ marginal social cost เท่ากับ marginal benefit หรือที่จุด E star ตามรูปกราฟ นั่นคือสังคมควรที่จะเลือกผลิตสินค้า Q จำนวนเท่ากับ Q star นั่นเอง จากข้างต้นนะคะเราจะเห็นได้ว่าถ้าปล่อยให้โรงงานตัดสินใจในการผลิตสินค้า Q โรงงานก็จะทำการผลิตณจุดที่ marginal private cost เท่ากับ marginal benefit หรือที่จุด อี หนึ่ง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์จากการจัดสรรทรัพยากรของระบบตลาด ตลาดจะทำให้ firm ตัดสินใจผลิตสินค้าเท่ากับ คิว หนึ่ง นั่นคือ market output หรือผลลัพธ์จากการจัดสรรทรัพยากรของระบบตลาด แต่ในความเป็นจริงแล้วในการผลิตสินค้าชิ้นนี้ มันเกิด marginal damage cost เกิดขึ้น ต้นทุนรวมของทั้งสังคม สะท้อนด้วยเส้น marginal social cost เพราะฉะนั้นระดับการผลิตที่เหมาะสมของทั้งสังคมควรจะอยู่ณจุดที่ marginal social cost เท่ากับ marginal benefit หรือจุด E star นะคะ ระดับการผลิตสินค้าที่เหมาะสมคือ Q star เพราะฉะนั้น socially efficient output คือระดับการผลิตที่ Q star หรือระดับการผลิตที่เหมาะสมของสังคมควรจะอยู่ณระดับที่ Q star เราจึงเห็นได้ว่าเมื่อเกิดผลกระทบภายนอกเชิงลบเกิดขึ้น ตลาดทำให้ภาคเอกชนผลิตสินค้าเท่ากับ คิว หนึ่ง แต่ระดับการผลิตที่เหมาะสมของสังคมควรจะเป็นที่ Q star เราจึงเห็นได้ว่าเมื่อเกิดผลกระทบภายนอกเชิงลบเกิดขึ้น ผลลัพธ์จากการจัดสรรทรัพยากรของระบบตลาดทำให้ผลผลิตในระบบเศรษฐกิจมากกว่าระดับที่เหมาะสมของสังคมนั่นเอง จึงเกิดความล้มเหลวของระบบตลาดเกิดขึ้น เพราะถ้าตลาดมีประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากร ตลาดจะต้องสามารถ force ให้ marginal damage cost รวมอยู่ในการตัดสินใจผลิตด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าตลาดสามารถ force ให้ marginal damage cost รวมอยู่ในการตัดสินใจผลิต firm ก็จะผลิตที่ marginal social cost เท่ากับ marginal benefit หรือที่จุด E star นั่นเอง แต่เราจึงเห็นได้ว่านะคะผลลัพธ์จากการจัดสรรทรัพยากรของระบบตลาด จึงทำให้ผลผลิตที่เกิดขึ้นในสังคมมากกว่าระดับผลิตที่เหมาะสมนั่นเอง จึงเกิดความล้มเหลวของระบบตลาดเกิดขึ้น ส่วนในกรณีที่สองนะคะ ถ้าเกิดผลกระทบภายนอกเชิงบวกเกิดขึ้นนะคะ ทำไมผลกระทบภายนอกเชิงบวกจึงทำให้เกิดความล้มเหลวของระบบตลาดนะคะ เราจะพิจารณาในกรณีที่เกิดการปลูกดอกไม้ของปัจเจกชนคนใดคนหนึ่งนะคะ การปลูกดอกไม้ของปัจเจกชนของใครคนใดคนหนึ่งหรือของเพื่อนข้างบ้านเนี่ย ถ้าเพื่อนข้างบ้านของเราปลูกดอกไม้นะคะ เราก็สามารถมองดอกไม้ของเพื่อนข้างบ้านได้ แล้วทำให้เรามีความสุข ถ้าพิจารณาในรูปกราฟนะคะ ให้แกนตั้งคือ cost แกนนอนคือ benefit Q ก็คือปริมาณการปลูกดอกไม้นั่นเอง ให้ต้นทุนในการปลูกดอกไม้สะท้อนด้วยเส้น เอ็ม ซี marginal cost ยิ่งปลูกดอกไม้มากขึ้น เราสมมุติให้ต้นทุนส่วนเพิ่ม ยิ่งเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น marginal cost ในการปลูกดอกไม้สะท้อนด้วยเส้น เอ็ม ซี สีเขียวตามรูปกราฟ ในการปลูกดอกไม้หน่วยแรกๆนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยสูงมาก ยิ่งปลูกเพิ่มขึ้นนะคะ ประโยชน์ส่วนเพิ่มก็จะยิ่งลดลงเรื่อยๆ ตาม law of diminishing return เพราะฉะนั้นให้ประโยชน์ส่วนเพิ่มของดอกไม้สะท้อนด้วยเส้น marginal private cost เส้น เอ็ม พี ซี สีแดงตามรูปกราฟนะคะ ถ้าให้ภาคเอกชนตัดสินใจในการปลูกดอกไม้ จุด Jariyapat ในการตัดสินใจปลูกดอกไม้ก็จะเกิดขึ้นณจุดที่ marginal private cost เท่ากับ marginal cost หรือที่จุด อี หนึ่ง การปลูกดอกไม้ก็จะเท่ากับ คิว หนึ่ง แต่ขณะเดียวกันการปลูกดอกไม้ทำให้คนข้างบ้านมีความสุขด้วย ความสุขของคนข้างบ้านตรงนี้นะคะ สะท้อนผ่าน marginal external benefit หรือที่เราเรียกว่าประโยชน์ส่วนเพิ่ม ซึ่งดอกไม้ดอกแรกที่เพื่อนบ้านได้เห็น ก็จะมีความสุขมากนะคะ ดอกไม้ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประโยชน์ส่วนเพิ่มก็จะลดลงตาม law of diminishing return เพราะฉะนั้น marginal external benefit ก็สะท้อนด้วยเส้น เอ็ม อี บี สีม่วงตามรูปกราฟนะคะ การปลูกดอกไม้ตอนนี้มี benefit เกิดขึ้นสองก้อน ก็คือ benefit ที่เกิดขึ้นกับผู้ปลูกเอง เราเรียกว่า marginal private benefit และ benefit ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนข้างบ้าน เราเรียกว่า marginal external benefit เพราะฉะนั้น benefit ที่เกิดขึ้นโดยรวมกับสังคมจากการปลูกดอกไม้ ก็คือการนำ marginal private benefit รวมกับ marginal external benefit ก็คือ marginal social benefit นั่นเอง หรือผลประโยชน์ส่วนเพิ่มทางสังคมนะคะ เราสามารถหาค่า marginal social benefit ได้โดยการพิจารณาณ Q ใดๆนะคะ ณ Q ใดๆ เราจะได้ค่า marginal external benefit ออกมา แล้วเอาระยะทาง marginal external benefit ตรงนี้บวกเพิ่มไปกับ marginal private benefit เราก็จะได้ marginal social benefit ออกมา หรือพูดอีกนัยยะหนึ่งนะคะ ระยะทางส่วนต่างในแนวตั้งระหว่างเส้น marginal social benefit กับเส้น marginal private benefit คือค่า marginal external benefit นั่นเอง ลองกลับมาพิจารณาณระดับผลผลิต คิว หนึ่ง นะคะ ณระดับผลผลิต คิว หนึ่ง เราจะพบได้ว่า marginal social benefit สะท้อนที่จุด F marginal cost สะท้อนที่จุด อี หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าณระดับผลผลิต คิว หนึ่ง marginal social benefit สูงกว่า marginal cost เพราะฉะนั้นโดย common sense แล้ว เราจะต้องเพิ่มการผลิตนะคะให้มากกว่า คิว หนึ่ง ถ้าเพิ่มไปจนถึง คิว สอง ในระดับผลผลิต คิว สอง เราจะพบว่า marginal cost สูงกว่า marginal social benefit เพราะฉะนั้นจะต้องลดการผลิตลงนะคะ เพราะฉะนั้นจุดสมดุลในการผลิตก็จะเกิดขึ้นณจุดที่ marginal cost เท่ากับ marginal social benefit อยู่ที่จุด E star ตามรูปกราฟ ระดับการผลิตที่เหมาะสมก็คือ Q star เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าถ้าปล่อยให้ตลาดทำการตัดสินใจ ตลาดก็จะจัดสรรทรัพยากรณจุดที่ marginal private benefit เท่ากับ marginal cost ระดับผลผลิตจากการจัดสรรทรัพยากรของระบบตลาดคือ คิว หนึ่ง แต่เนื่องจากการผลิตสินค้าชนิดนี้ทำให้เกิด marginal external benefit เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น marginal benefit ของทั้งสังคมคือเส้น เอ็ม เอส บี ระดับการผลิตที่เหมาะสมของสังคมจึงควรจะอยู่ณจุดที่ marginal social benefit เท่ากับ marginal cost ระดับการผลิตที่เหมาะสมหรือ socially efficient output ก็คือจุด Q star นั่นเอง เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปเราจะเห็นว่าเมื่อระบบเศรษฐกิจมีผลกระทบภายนอกเชิงบวกเกิดขึ้น ผลลัพธ์จากการจัดสรรทรัพยากรของระบบตลาดจะทำให้ผลผลิตที่เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจน้อยกว่าระดับผลผลิตที่เหมาะสมของสังคมนั่นเอง